สวัสดีค่ะ โค้ชมนเองค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีม 168 ค่ะ และวันนี้ค่ะ นี่ดูจากภาพนะคะ มนมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ประชาสัมพันธ์กับคอร์สสุด Exclusive ค่ะ คอร์สแบบเขาเรียกว่า Intensive นะคะ Training Course ที่จะมีไว้เฉพาะทีม 168 เท่านั้นค่ะใครที่เป็นตัวแทน 168 มนบอกเลยว่าโชคดีสุดๆนะคะ เพราะคอร์สนี้คิดค้นมาหลายวันแล้ว และก็อยากจะ เอาคอร์สนี้แบ่งปันให้กับทีม 168 นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขเล็กๆนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปบอกกันในทีม เอาเป็นว่าทุกคนที่เป็นตัวแทนของ 168 มีสิทธิ์เรียนคอร์สนี้ ฟรีทุกคนค่ะ มีสิทธิ์ทุกคนนะคะ คอร์สนี้สอนฟรีนะคะไม่เก็บตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าใครที่อยากเรียน ลองทักหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ เขาจะบอกวิธีที่จะนำพาให้คุณมาเรียนคอร์สนี้กันค่ะ คอร์สนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็น 7 วันเข้มข้น เราจะเริ่มเรียนกันวันที่ 30 สิงหานะคะ ไปจนถึง 5 กันยายน ปี 2565 เท่ากับว่าสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราจะเจอกับคอร์สพิเศษนี้กันเลยนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ไม่ธรรมดาเลย นำทีมโดยโค้ชมนเนี่ยแหละค่ะ จะมา train ให้กับตัวแทน 168 ทุกคนนะคะ มนบอกเลยว่าคอร์สนี้ ในเรื่องการวันแรก 30 สิงหา หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันคือการตั้งเป้าหมาย การจะทำอะไรก็ตาม ถ้าขาดการตั้งเป้าหมายแล้วนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่สำหรับคอร์สนี้นะคะ มนจะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยในการตั้งเป้าหมายและการเขียน action plan โค้ชมนสอนการเขียน action plan บอกเลยไม่แพ้ใคร คนที่ได้เรียนมีคนประสบความสำเร็จและทำได้เกิน action plan ของตัวเองมานักต่อนักแล้ว มนอยากให้คุณเป็นคนถัดไปที่เขียน action plan แล้วทำเกินเป้าหมาย เราต้องมีเทคนิคและวิธี คนที่อยู่ 168 เท่านั้นถึงจะรู้ว่า เรียนแล้วมันเป็นแบบไหน สงวนสิทธิ์ให้เฉพาะตัวแทน 168 เท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากเรียนทักหาคนที่แชร์ไลน์นี้นะคะ ต่อไป วันที่ 31 สิงหาคมนะคะ จะเรียนกับ Wisdom พีรดาค่ะ เรียนในหัวข้อเรื่อง mindset ของคนสำเร็จ มนต้องบอกว่าพี่ระดานะคะ เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในวงการธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้น mindset นี้ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คนที่ได้ฟังนะคะ มนบอกเลยว่าแพงทุกคำแน่นอน เป็น mindset ที่ หาฟังจากที่ไหนไม่ได้นะคะสำหรับ mindset นี้ต่อไปค่ะวันที่1กันยายนนะคะวันที่1กันยายนเราจะเรียนเรื่องเทคนิคการสร้างทีมต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ The Best สาวนะคะไม่มีใครไม่รู้จัก The Best สาวในทีม168เลยเพราะว่าในทีม168กูรูท่านนี้ถือว่าเป็นคุณครูของทุกคนนะคะก็ เป็นคุณครูในด้านการสอนยิงแอดแล้วก็เป็นคุณครูในการสอนสร้างทีมนะคะเขาเป็นคนที่สร้างทีมได้เก่งมากเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เขาจะเป็นคนที่บรรยายได้ดีที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เป็นหัวข้อของวันที่2กันยายนนะคะต้องบอกว่า The Best ปิ๋วเก่งมากๆในเรื่องของการสร้างตัวตนมนเลือกตัวท็อปมาเลยนะนี่คือตัวท็อปของ168ที่จะมา train ให้กับชาว168ทุกๆคนนะคะ คุณครู The Best ปิ๋วนะคะจะมาสอนการสร้างตัวตน ที่ต้องบอกว่าเขาคนนี้ได้รายได้7หลัก8หลักมาจากการสร้างตัวตนล้วนๆเลยค่ะเขาเก่งมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนแคปชั่นการทำรูปนะคะหรือทำอะไรใดๆก็ตามให้เป็นที่รู้จักและที่จดจำของลูกค้าเพราะฉะนั้นมนต้องบอกเลยว่าการที่คุณได้เรียนกับ The Best ปิ๋วโชคดีมากเพราะเขาคือคนที่สำเร็จกับการสร้างตัวตนจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวันที่3กันยายนนะคะวันที่3กันยายนบอกเลยโอ้โหครูสอนของฉันแซ่บมากทั้งสวยทั้งรวยนะคะ The Best Oil และ Grand X เดือนนะคะทั้งสองท่านนี้จะต้องบอกว่าหัวข้อนี้เป็นคนที่บรรยายได้ดีที่สุดจริงๆเทคนิคการขายบน TikTok และ Line OA ค่ะ สองท่านนี้ The Best Oil และ Grand X เดือนนะคะเป็นคนที่ทำยอดขายจากแพลตฟอร์ม TikTok นะคะได้ยอด7หลัก ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองจะต้องบอกว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในแพลตฟอร์มนี้มากๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เรียนกับสองสาวนี้คุณอาจเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับ TikTok ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะวันที่4กันยายนผ่าสมองลูกค้า ทำยังไงเราถึงจะรู้จักลูกค้าเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้มาพบกับโค้ชมนในหัวข้อผ่าสมองลูกค้ากันค่ะ และวันที่5กันยายนปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโค้ชมนเป็นคนไลฟ์สดเยอะมากๆเมื่อก่อนมนไม่ใช่เป็นคนไลฟ์เก่งเลยค่ะมนก็พูดกระท่อนกระแท่นคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกในการพูดแต่ณวันนี้มนจะต้องบอกว่าเกิดจากการฝึกฝนและเกิดจากการพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะถึงสามารถออกมาไลฟ์ได้อย่างแบบ ก็คิดว่าตัวเองเก่งขึ้นมาจากเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นมนอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ในการไลฟ์สดให้กับตัวแทนทุกๆคนนะคะเพราะการไลฟ์สดเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะสำหรับหัวข้อนี้มนขอเป็นผู้บรรยายเองเพราะมนเชื่อว่าประสบการณ์ของมนจะทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อได้ฟัง หัวข้อทั้งหมดนี้7วันเข้มข้นคอร์สพิเศษหลักสูตรเนื้อหานะคะลงลึกทุกเทคนิคที่จะพาคุณจับเงินล้านได้ไม่ยาก Intensive Training Course ห้ามพลาดเด็ดขาดล้านแรกไม่ยากเมื่อมาอยู่ pananchita 168 ค่ะทีมของโค้ชมนนะคะทีม pananchita 168 ขอเป็นบ้านหลังที่สวยงามที่จะพาทุกๆคนประสบความสำเร็จและมีความสุขไปด้วยกันนะคะบ้านของเราไม่ใช่แต่เพียงว่าจะสอนขายขายขายเท่านั้นแต่ทุกๆอย่างเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุขเราจะให้ความรักความอบอุ่นและก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและมีความสุขมากๆกับการทำทีมนะคะและอยู่ร่วมกันของชาวเด็กยืนเหนือ pananchita 168 ค่ะ คอร์สทั้งหมดที่ได้เล่ามานะคะสำหรับตัวแทน168เท่านั้นถ้าใครที่สนใจเรียนคอร์สนี้เพื่อพลิกชีวิตนะคะทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดของโค้ชมนวันนี้ได้เลยค่ะเขาจะพาคุณมาฟังในหัวข้อนี้และพร้อมกับเงื่อนไขที่จะบอกกับคุณว่าการเรียนคอร์สนี้จะทำได้ยังไงนะคะมนรออยู่ตรงนี้นะมนอยากรอคุณอยู่ในห้องไลน์นะที่จะไปเรียนเรื่องนี้ด้วยกันนะคะโอเค ทักหาคนแชร์ไลฟ์สดโค้ชมนเลยค่ะอย่ารอช้าคนที่พลิกชีวิตกับวงการออนไลน์อาจเป็นคุณก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย